ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Black Clover M นะครับนะวันนี้ก็จะมาแนะนำ quest แจก SSR ฟรีนะครับนะซึ่ง quest นั้นก็คือ quest ประตูแห่งการพบพานะครับผมนะซึ่งก็คือ quest นี้เลยครับโดย quest นี้เราจะได้มาเมื่อเราทำการจบเนื้อเรื่อง chapter 1ครับผมและเข้าสู่ chapter 2ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้ประตูแห่งการพบพาเข้ามาทันทีนะครับโดยประตูความพบพาครับผมนะก็จะทำให้เราสามารถได้ตัวละครนะครับผมนะเลือกตัวละครประจำซีซั่นครับผมนะได้เพียง1ตัวเท่านั้นนะครับนะและเราสามารถที่จะ reset ได้นะครับผมนะว่าถ้าเกิดสมมติตอนหลังเนี่ยเราไม่พอใจในส่วนของตัวละครที่เราเลือกแล้วนะครับผมนะเราก็สามารถ reset ใหม่ได้นะครับอันนี้ reset ได้เรื่อยเลยตามใจชอบ แต่เลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะดังนั้นคิดให้ดีๆครับผมนะก่อนที่จะเลือกนะครับนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยไปกดกาชาให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะเพื่อที่เราจะได้เลือกตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับนะเลือกให้ดีๆไว้ก็แล้วกันนะ นะครับนะ และเมื่อเราทำการเลือกเสร็จปุ๊บนะครับผมนะมันจะมี quest ให้เราทำนะครับซึ่ง quest ตรงส่วนนี้ก็โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่วันแรกๆเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีของนะครับนะก็อาจจะทำยากนิดนึงยากสุดในส่วน quest ที่ เกมระบบเกมไม่ทำนะครับผมนะที่ผมเห็นดูก็น่าจะมีแค่เลื่อนขั้นตัวละครเป็น LR นะครับนะซึ่งถ้าเกิดหลังๆเนี่ยของเราพร้อมเนี่ยก็ไม่ยากเกินไปนะครับนะ ก็จะมีพวกลง arena บ้างนะครับผมนะลง arena บ้างลงพวก โถแห่งความทรงจำนะครับผมนะอันนี้ก็ว่ากันไปรวมๆนะครับแต่เตือนนิดนึงเลยถ้าเลือกไปแล้วแล้วตอนหลังคุณเปลี่ยนใจกด reset นะครับ quest ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดจะหายไปนะครับผมนะสมมติทำผมเลือกในส่วนของ แมกนานะครับผมนะเลือกไปเสร็จปุ๊บทำ quest ไปเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วแต่อยู่ดีผมรู้สึกว่าผมกดกาชาแล้วผมได้แมกนามาพอดีนะครับนะไปกดกาชาแล้วแม่งสึกออกแมกนาตัวนี้มาปุ๊บก็หมายความว่าอะไรถ้าเกิดผมเลือกแมกนามาก็ตัวละครซ้ำใช่ไหมผมก็เสียดายผมก็ต้องกด reset ใช่ไหมครับพอเรา reset ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราเลือกตัวละครตัวใหม่นะครับนะ นะครับผมนะ เลือกชาลอตมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่า quest แมกนาที่ผมทำมาก่อนอันนี้คือจะหายหมดเลยนะครับนะดังนั้นเลือกตัวละครตัวไหนก็เลือกดีๆนะ โอเคนะครับ โดยซีซั่นที่1ครับผมนะจะมีตัวละครทั้งหมด3ตัวนะครับผมก็คือแอสตาแดงมิโมซาเขียวและก็ยามิฟ้านะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาระบุนะครับผมว่าลงลึกเลยแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างและควรเลือกใครดีนะครับนะผมขอเลือกตัวแรกครับผมนะแนะนำในส่วนของตัวแรกเลยก็คือตัวของแอสตาแดงทำอะไรได้บ้างนะครับนะและต้องการเล่นตัวละครที่เก่งๆต้องทำยังไงว่ากันไปเลยครับ
おお、友達になろう。
ในส่วนของแอสตาแดงนะครับผมนะเรามาดูในส่วนของ skill ทั้งหมดของแอสตากันดีกว่าครับนะผมขอใช้เว็บจิตในการแปลนะจะได้ง่ายกว่า อ่ะแอตตาแดงครับผมนะโดดเด่นก็คือเป็นตัวละครโจมตี target เดี่ยวที่ถือว่าแรงมากนะครับผมนะงานหลักๆของแอตตาแดงครับผมนะก็คือจะเป็นตัวตีบอสนะครับนะยิ่งโดยเฉพาะบอสเขียวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ต่อให้ตอนหลังครับผมนะมีโนเอลแดงนะครับผมนะซึ่งเป็นถือว่าตัวโคตรโกงก็ตาม แต่แอตตาแดงก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญ เพราะว่าโจมตี target เดี่ยวถือว่าแรงมากนะครับนะส่วนโนเอลอ่ะเขาจะค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับผมในส่วนของโนเอลชุดว่ายน้ำโนเอลแดงที่มาอนาคตคือโนเอลชุดว่ายน้ำนี่คือมันมีครบเครื่องตีก็อ buff ก็มีนะครับนะแต่ถ้าเกิดแอตตาแดงนี่คือ damage เน้นๆเลยนะครับนะขอเริ่มจาก skill อันแรกเลยครับผมนะโจมตีเดี่ยวนะครับนะโจมตีเป้าหมาย1ตัวนะครับนะและถ้าเกิดเรามี buff อยู่ด้วยนะครับผมนะมีโอกาส 50% ที่จะได้ตีเบิ้ลโดยความแรงครับผมก็จะคิดเป็น 70% ของพลังโจมตีนะครับนะและได้พลังโจมตีแรงขึ้นอีก 2% นะครับผมสามารถซ้อน stack ได้ถึง 5 stack ด้วยกัน ก็พูดง่ายก็คือตีโหดมากรวมๆแล้วนะครับนะก็คือต่อให้เป็น skill หนึ่งก็ทำ damage ได้รุนแรงจริงๆครับในส่วนของ skill ของแอตตาแดงนะครับนะ skill ที่2ครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับผมนะ1 target เช่นเดิมนะครับนะและก็ได้ในเรื่องของพลังโจมตีแรงขึ้นเลเวล1นะครับมีโอกาส 80% ครับผมนะที่จะติดในส่วนของ 20% mobility ก็คือตี turn ไวขึ้นนะครับผมนะมีโอกาสที่ turn ไวขึ้นรวมๆแล้วนะครับนะ และถ้าเกิดในกรณีที่เรามีการ์ดมานะครับผมนะก็จะเปลี่ยนจาก เพิ่มพลังโจมตีครับผมเลเวล1เป็นเลเวล2นะก็จากตอนแรกครับผมนะประมาณ 42% นะครับนะจาก 42% นะครับผมนะก็จะเปลี่ยนเป็น55% ครับผมก็คือตีแรงขึ้นแน่นอน แล้วก็ ความไวในการเลครับผมนะก็จาก 20% เป็น 30% นะครับไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะทำให้ตัวของแอสตาแดงครับผมนะเป็นตัวละครที่เราไม่ค่อยจำเป็นต้องหาการ์ดมาใส่เท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้าเกิดโอเคครับผมมีการ์ดก็ดี แต่ถ้าเกิดไม่มีการ์ดตัวละครตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ดี แล้วก็เล่นได้โหดอยู่นะครับนะ มาดูในส่วนของ ulti skill นะครับนะ ulti skill ครับผมนะก็คือจะได้ในเรื่องของโจมตีเป้าหมายศัตรู1ตัว และเราก็จะได้ในส่วนของ turn เพิ่มนะครับผมนะถ้าเกิดในกรณีที่ศัตรูมีเลือดมากกว่า 80% ขึ้นไป ก็ถือว่าโหดอยู่นะพอถ้าเกิดตีเสร็จปุ๊บแล้วเลือดเยอะก็ตีซ้ำแม่งรอบหนึ่งก็ได้นะครับนะและถ้าเกิดเป็นประเภทบอสด้วยจะตีแรงขึ้นอีก 30% นะครับนะก็ทำให้ตัวของแอตตาแดงครับผมเป็นตัวละครที่ดีมากๆในเรื่องของการเอาไปตบบอสนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเป็นบอสเขียวด้วยตัวละครตัวนี้ลงแน่นอนสุดยอดครับผมนะในส่วนของนี้นะส่วน skill combine ผมขอข้ามนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะรวมๆแล้วประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวละครแอสตาแดงนะครับนะสรุปง่ายๆเป็นตัวละครเอาไว้ตบบอสครับนะยิ่งเป็นบอสเขียวยิ่งควรเอาไปใช้งานอ้อเพิ่มเติมละกันครับผมในส่วนของแอสตาแดงนะครับนะก็คือเขาสามารถเอาไปใช้ในการลง arena ได้ด้วยนะครับผมนะแต่ก็ต้องเป็น arena ที่ศัตรูประเภทเน้นประเภทสีเขียวนะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปตี target เดี่ยวแรงมาก ดังนั้นเนี่ยแอสตาแดงออก skill 1ทีครับผมนะไม่ตายก็คางเหลืองอะครับนะใน arena นะครับนะ โอเคนะครับผมในส่วนของแอตตาแดงก็มีเพียงเท่านี้ครับต่อไปนะครับผมนะเราไปพูดถึงในส่วนของตัวละครถัดไปของเรากันดีกว่าครับนั่นก็คือตัวของบิโบซ่าเขียวนะครับ
治療は私任せてください。
โอเคครับ ในส่วนของตัวละครมิโมซ่านะครับผมนะก็จะมี skill ดังต่อไปนี้เลยครับ โดยงานหลักของมิโมซ่าเขียวก็คือการเป็น healer และก็เป็น healer ตัวเดียวในเกมนะครับผมนะที่เป็นสีเขียวนะครับนะ อ่ะ skill ครับผมของมิโมซ่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะก็คือทำการโจมตีเป้าหมายศัตรู1ตัว จากนั้นจะทำการฟื้นฟู HP นะครับผมให้กับเพื่อนของเราในปาร์ตี้ที่มี HP ต่ำที่สุด โดยจะคิดเป็น 120% ของพลังโจมตีเวทนะครับนะดังนั้นนะครับผมมิโมซ่าเขียวย้ำไว้ก่อนนะครับผมนะจะคิดตามพลังโจมตีเวทเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าต้องการจะใส่ของอะไรให้ตัวของมิโมซ่าพยายามใส่เน้นในส่วนของค่าพลังโจมตีเวทเข้าไว้นะครับนะ มีโอกาส 45% ครับผมนะที่จะเพิ่ม SP ให้กับตัวละครตัวนั้นด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากนะ เพราะว่าการ heal ไม่พอยังเพิ่ม SP ให้อีกต่างหากก็ถือว่าแจ่มเลยครับ ถัดมานะครับผมในส่วนของการ ใส่ Recovery ครับนะ skill ที่ 2 ครับผมนะก็จะเป็น skill Heal All นะครับผมนะคิดเป็น 120% ของ MP นะครับนะและก็ได้ขยาย buff นะครับผมนะ1 turn นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของ Resist Defense นะครับผมนะ Resist Damage ครับผมเป็นเวลา2 turn นะครับนะก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมาก และก็ถ้าเกิดมีการ์ดขึ้นมาจะขยาย buff ครับผมนะจาก1 turn เป็น2 turn ก็ค่อนข้างจะใช้ได้หลาย content มากๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้ในส่วนของตัวมิโมซาเขียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill พิเศษนะครับผม skill ท่าไม้ตาย จะเป็นการ heal ให้กับเพื่อนๆครับผมทุกคน 180%ของพลังโจมตีเวท และก็ได้ในเรื่องของการ buff พลังป้องกันนะครับผมนะเลเวล2เป็นเวลา2 turn และได้ชุบชีวิตนะครับผมนะให้กับตัวละครที่เราเลือกครับผมนะ 30%ด้วย ก็เป็นตัวละครที่ถือว่า ulti skill ดีมากครับนะเพราะว่า heal all buff defense และก็ชุบชีวิตได้ด้วยนะครับนะในเรื่องของการเอาไปตีบอสนะครับผมนะก็แน่นอนครับก็คือเพิ่มเลือดและก็ buff defense ในเรื่องของการลง arena นะครับผมนะก็บอกได้เลยว่าการชุบชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้กับฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างมากนะครับนะดังนั้นตัวของมิโมซาเขียวครับผมจึงค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับผมในเรื่องของการ all content ครับผมลงได้หมดเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตีบอส arena นะครับผมนะหรือการใช้งานด่านทั่วไปนะครับผมนะมิโมซาเขียวถือว่าตอบโจทย์ได้หมดนะครับนะตัวละครตัวนี้ all content ครับผมนะเล่นได้ทุก content เลย โอเคครับผมต่อไปก็จะขอพูดถึงในส่วนของตัวละครถัดไปก็คือยามิฟ้านะครับนะ
おい小僧、出番だ。
สำหรับตัวของยามิฟ้าครับผมนะก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีการพูดถึงกันเยอะนะในเรื่องของการเอามาควรหาช่วงต้นเกมนะครับนะตัวละครตัวนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนะเอาจริงต้องบอกว่า ส่วนใหญ่ที่เขาเลือกตัวละครตัวนี้ก็คือจะเอาไปใช้ในการฟาร์มช่วงต้นนะครับนะแต่เอาจริงอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีคนแทนตัวยามิฟ้าครับผมนะถ้าจะไปฟาร์มช่วงต้นนะครับนะงานหลักๆของตัวละครยามิฟ้าคืออะไรนะครับผมนะมาฟังกันเลย เริ่มต้นนะครับผมในส่วนของ skill ยามิครับนะเป็นตัวละครเป้าหมายโจมตี target เดี่ยวที่ถือว่าแรงมากนะครับนะ และก็ตัวของยามิเนี่ยจะโดดเด่นมากในเรื่องของการเอาไปลง arena ย้ำลง arena ครับนี่คือตัวละครตี arena ที่โหดมากๆ และก็ยังสามารถใช้ได้ถึงตอนช่วง end game นะครับนะถ้าเกิดใครที่อยากจะเทพใน arena ครับผมยามิฟ้าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับนะทำไมตัวนี้ถึงเทพใน arena มาดู skill กันได้เลยครับ <laughs> skill แม่ง arena จ๋าๆเลยนะครับนะอย่างแรกครับผมนะก็คือโจมตีเป้าหมายศัตรู1ตัวครับผมนะจากนั้นจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมทั้งหมดนะครับผมนะก็คือทั้งAttacker แล้วก็ M Attack ครับผมนะก็จะได้ buff ทั้งคู่นะครับนะแล้วถ้าเกิดเรามี SP อ๋อ skill เนี่ยจะได้มาตอนที่เรามี SP มากกว่า 4 ขึ้นไปนะครับนะ ก็โอเคครับนะพวกนี้ก็คือตีแรงหลักๆเลยครับเป็น skill ที่เรียบง่ายมากนะครับนะ ต่อมาครับผมในส่วนของ skill ที่2นะครับนะก็ cooldown 3 turn ใช้เวลาไม่นานครับนะโจมตีเป้าหมายศัตรูนะครับผมนะแล้วก็จะได้ในเรื่องของการ block recovery ครับผมเป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็ได้ SP เพิ่มนะครับ block recovery คืออะไรครับผมนะก็คือห้ามฝ่ายตรงข้ามฟื้นฟูเลือดนะครับนะก็ทำให้ฝ่ายตรงข้าม heal ไม่ได้ครับผมนะโจมตีทุกตัวแล้วก็ heal ไม่ได้นะครับนะถ้าในกรณีที่มีการ์ดนะครับผมนะก็จะทำการเพิ่มในส่วนของ SP ครับผมเป็น2นะครับผมแล้วก็ remove debuff ครับผมที่ตัวของยามินะครับผมนะและเมื่อทำการ remove debuff เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มนะครับผม 15% นะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่าขี้โกงมากครับเพราะว่าในเรื่องของการไปลง arena นะครับผมนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะทำการโยน debuff ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ ซึ่ง skill เนี้ยมันก็จะช่วยในการ remove debuff แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ไวขึ้น และบวกกับ SP บวก2ครับผมนะก็ทำให้ ulti skill ของยามิออกไวขึ้นทันทีนะครับนะ แล้วก็มาดูในส่วนของ skill ulti นะครับผมของตัวยามิครับนะโจมตีเป้าหมายศัตรู1ตัวนะครับผมนะจากนั้นทำการลด special ครับผมหรือก็คือแต้ม special นะแต้ม SP ครับผมลดลง3นะครับและติดในส่วนของ Total Silence นะครับผมนะ Total Silence คืออะไรครับคือการให้ตัวละครตัวที่เราทำการโจมตีไม่สามารถออก skill ที่ 2 หรือถ้าไม่ตายได้นะครับนะก็เป็นตัวผนึกการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าใน arena โคตรโกงเลยครับ skill นี้นะครับนะลด special ลดแต้ม SP ถึง 3 นี่ก็ถือว่าแรงแล้วนะ และยังโดนในเรื่องของการออกถ้าไม่ตายต่างหากนะครับผมแล้วก็ห้าม skill ที่ 2 ด้วยเป็นเวลา2 turn นะครับนะเอาจริงนะเหมือนตายทั้งเป็นแล้วล่ะหลักๆเลยครับนะและถ้าเกิด up ไป level 5นี่ลด special อีกครับผมนะในส่วนของ special point อีก1แต้ม ก็งานนี้ลด4แต้มครับผมไม่เหลืออะไรเลยนะครับนะโดน ulti ของยามิไป1ทีนี่คือแทบไม่เหลืออะไรเลยครับนะแล้วถ้าเกิดตัวละครตัวนี้ออก skill ก่อนนะครับนะตอน arena นี่คือเหมือนตายไปแล้ว1ตัวนะ ออกมาปุ๊บนี่คืออติอัดหน้าไปนี่คือฝ่ายตรงข้ามคือจบไปแล้ว1ตัวนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เทพมากๆใน arena แน่นอนครับผมว่าการเอาไปใช้งานฟาร์มด่านทั่วไปครับผมนะยามีฟ้าก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับนะแต่งานหลักๆของตัวละครตัวนี้คือเทพ arena นะครับ อ่ะก็โอเคนะครับนะในส่วน2ของตาแมวนะครับผมคิดว่าควรจะเลือกตัวละครตัวไหนอันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ตัวละครซีซั่น1ครับผมเล่นได้หมดทุกตัวนะครับนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าแอตตาแดงเอาจริงก็คือยังใช้งานได้ดีครับผมนะต่อให้ผ่านไปแล้วก็ตามในอนาคตนะครับนะแต่ที่เราเล่นเซิร์ฟ Japan นะครับผมก็บอกได้เลยว่าแอตตาแดงซีซั่น1เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ได้ดีในเรื่องของการถลุง arena ตีสีเขียวนะครับนะกับบอสเขียวโผล่มานี่คือตัวละครตัวนี้ได้ลงแน่นอนทุกครั้งนะครับนะและบิโบซ่าครับผมนะก็เป็นตัวละคร all content และก็บวกกับเป็นเขียวตัวเดียวในเกมครับผมนะที่สังกัดในส่วนของสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นฮิวนะครับนะส่วนยาบีก็เทพ arena ครับผมนะเอาไปใช้งานใน arena ได้ยาวๆนะครับนะ อ่ะก็โอเคครับเลือกดีๆก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกมาปุ๊บแล้วคุณเปลี่ยนใจหรือกดกาชาออกมาคุณก็ต้องมานั่ง reset ประตูแห่งการพบพาทำใหม่ทีนึงนะครับนะบอกได้เลยว่าเหนื่อยนะครับผมนะ โอเคครับผมก็คงจะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ